VANS จากภารโรงสู่มหาเศรษฐีแห่งรองเท้า skateboard ระดับโลกเขาทำได้ยังไงไปฟังกันครับ VANS ถูกก่อตั้งโดยพอลแวนโดเรนเขาเป็นเด็กที่ไม่เอาถ่าน ไม่ตั้งใจเรียนหนังสือ จนต้องออกจากโรงเรียนตั้งแต่อายุ 14 ปี ก่อนที่แม่ของเขาจะตัดสินใจบังคับให้พอลไปทำงานในโรงงานผลิตรองเท้าในตำแหน่งภารโรง และที่นั่นครับ มันทำให้เขาได้เห็นถึงวิธีการผลิตรองเท้าในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การดีไซน์ การเย็บปักถักร้อย การทำพื้นรองเท้า จนเขาเริ่มหลงใหลในศาสตร์แห่งการผลิตรองเท้า และอยากจะพัฒนาตัวเองในสายงานนี้ โดยเขาได้ทำงานในโรงงานนี้เป็นเวลานานถึง 20 ปีเลยนะครับ ค่อยๆ เก็บเกี่ยวประสบการณ์จนมีความเชี่ยวชาญในทุกๆ ด้านของโรงงาน จนถึงขนาดสามารถไต่เต้าตัวเองขึ้นมา จนเป็นรองประธานบริษัทได้ แต่ถึงแม้เขาจะมีตำแหน่งที่สูง แถมยังทำผลงานแล้วก็ช่วยบริษัทผ่านพ้นวิกฤตมามากมายแค่ไหน เขาก็ไม่สามารถก้าวหน้าไปมากกว่านี้ได้อีกแล้วครับ เขาจึงคิดว่าถ้าเขาอยากจะประสบความสำเร็จไปมากกว่านี้ เขาจำเป็นจะต้องลาออกมาเป็นเจ้าของบริษัทของตัวเองเท่านั้น พอลจึงได้ออกไปชวนพี่ชายแล้วก็คนอื่นๆ ที่เขาเชื่อใจในฝีมือให้มาร่วมหุ้น และออกไปเปิดโรงงานผลิตรองเท้าใหม่กัน จนออกมาเป็นโรงงานผลิตรองเท้าที่มีชื่อว่า House of VANS โดยในวันแรกของการเปิดผลิตรองเท้านั้น เขาก็ไม่ได้มีสินค้ามาวางขายที่หน้าร้านมากมายครับ แต่ว่าเขาใช้วิธีการแบบให้ลูกค้าเนี่ยมา pre-order เลือกแบบเลือกสีรองเท้าที่ถูกใจ จากนั้นวันต่อมาก็ให้ลูกค้าเนี่ยมารับรองเท้าได้ครับ ซึ่งตั้งแต่ในวันแรกที่เปิดขายมันก็มีลูกค้าถึง 16 คนเลยครับที่เข้ามา pre-order แต่หารู้ไหมว่าที่จริงแล้วพวกเขาคือนักรีวิวปลอมตัวมาซื้อเพื่อจะเอาไปรีวิวครับ ซึ่งถ้าหากพอลไม่สามารถที่จะส่งมอบรองเท้าให้พวกเขาได้ตามกำหนด พวกเขาก็คงจะไปรีวิวสร้างชื่อเสียงแย่ๆให้กับ VANS อย่างแน่นอน แต่ทว่าในวันรุ่งขึ้น พวกนักรีวิวกลับได้รองเท้าทุกคู่ที่สั่ง pre-order ไว้จนครบ แถมมันยังมีคุณภาพดีเยี่ยม มันจึงทำให้กลุ่มนักรีวิวพวกนี้ประทับใจเอามากๆเลยครับ จนเอาไปบอกปากต่อปากเรื่อยๆ จนทำให้ VANS เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาในแคลิฟอร์เนีย และด้วยชื่อเสียงที่มันเติบโตขึ้นต่อเนื่องอย่างรวดเร็วนี่แหละครับ มันเลยทำให้เขาฮึกเหิมเป็นอย่างมาก เขาตัดสินใจที่จะเปิดสาขาใหม่พร้อมๆ กันมากถึง 10 สาขาอย่างรวดเร็ว โดยเขาหลงคิดผิดครับว่าการเปิดสาขาเพิ่มนี่แหละ มันจะทำให้เขาขายดีขึ้นอย่างแน่นอน แต่ทว่าเขาคิดผิดครับ เพราะว่าสาขาที่เขาเปิดใหม่นั้น มันต่างขาดทุนย่อยยับกันเกือบหมดทุกสาขาเลยครับ พอลได้รับบทเรียนอันสุดแสนเจ็บปวด และจำเป็นต้องคิดว่าเขาจะกอบกู้สถานการณ์นี้ยังไง ก่อนที่เขาจะไม่เหลืออะไรเลย โชคดีที่พอลเองเนี่ยเขาเป็นคนที่หูตาไวไม่ใช่น้อยเลยครับ เขาไปพบว่าในช่วงนั้นกีฬา skateboard เป็นกีฬาที่ฮิตมากในหมู่วัยรุ่น แถมยังไม่มี Brand ไหนเลยที่ออกแบบรองเท้ามาสำหรับนักเล่น skateboard โดยเฉพาะ เขาจึงตัดสินใจเข้าไปลุยตลาดนี้ในทันที แต่พอผลิตจริงมันกลับแป๊กสนิทเลยครับ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ใช่นักเล่น skateboard เขาไม่ได้มีความเข้าใจอะไรเลยเกี่ยวกับ skateboard แม้แต่นิดเดียว จนวันหนึ่งครับ มีนักเล่น skateboard ชื่อดังคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านของเขา และบอกกับเขาว่ารองเท้าของคุณน่ะมันมีพื้นที่ดีมากๆเลยนะ มันยึดเหนี่ยวกับ skateboard ได้ดีเลยทีเดียว แต่ว่ารองเท้า skateboard มันไม่เหมือนรองเท้าประเภทอื่นๆ ที่มันออกแบบมาไว้ให้วิ่งไปข้างหน้านะ มันจำเป็นต้องมีน้ำหนักเบาเพื่อให้นักสเก็ตเนี่ยลอยตัวกลางอากาศได้ และมันต้องมียางที่ทำให้นัก skateboard เนี่ยปาดซ้ายปาดขวาทำท่า kickflip ต่างๆ นานาได้ เวลาเล่นท่าต่างๆ ก็เจ็บเท้า รองเท้าของเขาอ่ะมันหนักเกินไป แต่แทนที่พอเขาจะโกรธไม่เลยครับเขารีบคว้าโอกาสนี้ในทันทีเลย โดยรีบดึงแขนของนัก skateboard ชื่อดังคนนั้นเอาไว้ แล้วก็บอกว่า เฮ้ย มาร่วมออกแบบสร้างรองเท้า skateboard ที่ดีที่สุดในโลกด้วยกันเถอะ นัก skateboard คนนั้นก็ตกปากรับดีลนี้ทันทีครับ และนั่นทำให้เขาได้ออกรองเท้า skateboard ที่ดีที่สุดในโลกออกมา และมันมีชื่อว่า Vans Era และไหนๆก็ช่วยออกแบบแล้ว พอลจึงทุ่มเงินจ้างเขาให้ใส่รองเท้ารุ่นนี้เวลาแข่งขันเพื่อเป็นการโปรโมทด้วยซะเลย หลังจากการแข่งจบลง การแข่งขันก็ถูกถ่ายทอดสดไปทั่ว จนทำให้ Vans ได้นำไปใช้ในหนังฮอลลีวูดจนถูกฉายไปทั่วโลก และนั่นทำให้ Vans Era ได้แจ้งเกิด กลายเป็นสุดยอดไอเทมที่นักสเก็ตทุกคนต่างต้องพากันใช้ตาม จนทำให้พอลแวนโดเรนกลายเป็นหนึ่งในมหาเศรษฐีแห่ง streetwear ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกได้ในที่สุด